สวัสดีครับชาตรีนาโนครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำเมนูอาหารง่ายๆนะครับนั่นก็คือ ลาบปลากระป๋องนั่นเองครับสำหรับส่วนผสมหลักๆเลยนะครับก็จะมีปลากระป๋องครับแล้วก็ผักต่างๆนะครับ แล้วก็พริก ข้าวคั่วครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ผมก็จะใส่นะครับปลากระป๋องลงไปครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็ จะใส่นะครับ มะนาวลงไปครับ น้ำปลาครับ ผงชูรสครับ
ใส่ละลายผมคือใส่ละลาย
ข้าวคั่วครับ พริกครับ โอเคคลุกนะครับ ทุกอย่างให้เข้ากันครับ โอเค ชิมครับ โอ้ ปลานิดหนึ่งครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ผักลงไปครับ คนอีกรอบหนึ่งครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ลาบปลากระป๋องครับ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ